สวัสดีครับพี่น้องครับผมสำหรับมื้อนี้นะครับเฮากะมาเล่นมาเที่ยวนะครับ มหาลัยสร้างนะครับ มื้อนี้เฮาได้มาพ้อทีมงานอั้มอุบลนะครับ ผมเป็นนะครับน้องทรายครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี FC
ครับผม
ก้องคาสโนว่าพาจ้วดนะครับแล้วก็อั้มอุบลพาจ้วดนะครับ
ครับ ครับผม
มื้อนี้ก็ เต็มที่ครับ เหลือแต่หมานครับ
เหลือแต่หมาเนาะครับเนาะ ครับผมนี่นะครับทีมงานอั้มอุบลนะครับ มาบังไฟมีบังไฟมาหลายบังนะครับนี่ครับขนาดทอ2นะครับ
ล่ม
นี่ทอ2นะครับผม
เม็ด
อันนี้ ขนาดท่อ3นะครับทีมงานน้องสมายบวกศรีสะเกษเคสนะครับนี่นะครับเอาน้องสมายครับทักทาย FC นะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับผมเป็นไงครับนอนหลับบ่ครับเมื่อคืน
นอนบ่หลับครับเมื่อวานพลาดครับมื้อนี้มาแก้มือใหม่
ครับผม
ครับมื้อนี้ก็สู้เต็มที่ครับ
สู่เต็มที่นะครับเนาะเอาทีมงานศรีสะเกษเคสครับสปอนเซอร์ใหญ่ใจดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเสี่ยก้อง
ครับผม
สวัสดี FC เสี่ยก้องนะครับ
ครับผมเป็นยังไงครับ
หมู่บ้านผ่านไปแล้วมื้อนี้สู้เต็มที่ครับ
สู่เต็มที่นะครับเนาะ
ขอให้ผ่านละค่ายพี่น้องครับพอใจแล้วครับ
ครับผมจังไดก็อย่าลืมเป็นกำลังใจเอาขึ้นมีของหน่อยน้ำครับผม
ครับผม นี่อยู่ครับอีกสองบางครับผม
ของหน่อย2บังนะครับขนาดทอนิ้วนะครับเนาะ
ครับรออยู่ครับ ทอเดียวครับ
บังแรกกับแพ้หาวีเนาะครับเนาะ
แค่หาพี่ครับ
ครับผมเป็นยังครับเอาสู่ไม้นะครับนี่ครับทีมงานนะครับกับ
เอาไหมครับ
ประกันมา จุดบังไฟถวายนะครับ สำหรับพี่น้องนะครับที่ สนใจเกี่ยวกับเรื่องเคนนะครับ สามารถติดต่อทีมงานศรีสะเกษเคนได้เนาะครับเนาะเบอร์โทร
ครับก็อยู่ที่เบอร์
ครับ ครับผมงานเคนเกี่ยวกับยังครับผม
0800761151 เกี่ยวกับการยกทุกอย่างครับ
เกี่ยวกับการยก
ยกเหล็กยกไม้เทปูน
ทุกอย่างนะครับเนาะศรีสะเกษเคนมีบริการนะครับ
ทุกอย่างครับผม หนักเมื่อไหร่ก็โทรมา
หนักเมื่อไหร่ก็โทรมานะครับผมศรีสะเกษเคนครับก็อย่าลืมนะครับ
ครับผม
ทีมงานศรีสะเกษเคนสนับสนุนบังไฟแล้วก็ยังมีรถเคนบริการพี่น้องนะครับเนาะ
ครับผมครับผม
ครับผมจะได้ฝากเลยนะครับผม
ครับครับ
นี่นะครับ ขนาดท่อ3นะครับศรีสะเกษเคนนะครับหรือว่าน้องสมัยนะครับมื้อนี้ก็ มุ่งมั่นมาแก่มือเต็มที่นะครับ นี่นะครับ เมื่อวานลำโต้ถือว่าขันเทพเลยนะครับ แต่ว่าระบบข้อหัวน่าจะบ่เปิดนะครับ หัวแลนลงมาเลยนะครับ ผม ครับผมนี่นะครับ ทีมงานนะครับ นี่ก็ขนาดท่อ2น้องสมัยอีกหนึ่งบังนะครับ นี่ก็เป็นบังไฟอ่ำหมู่บนนะครับตัวนั้นของกล่องคาสโนวานะครับ ตัวนี้เป็นบังไฟอ้ออ้อเจริญฟาร์มนะครับ บังนี้นะครับอ้ออ้อเจริญฟาร์มนะครับ ผมก็แต่งเรียบร้อยนะครับ เหลือพอดีมันเมฆครึ้มนะครับก็รอเวลาจุดนะครับ ผม นะครับทีมงานนะครับ นี่ก็อีกหนึ่งบังนะครับ
คุณไม่ได้ครับ
อีกหนึ่งบังของทีมงานนะครับ
หายครับหายครับคุณไม่ได้ครับหายครับท่าน
นะครับช่วงนี้ก็ลมแห้งนิดๆนะครับ ผม อั้มอุบลกำลังเริ่มฉาบน้ำฉาบนมนะครับเนาะเมื่อวาน 3-0เนาะครับ
ทดสอบไปนะครับนมสด
เมื่อวานชนะ
70 75
3-0นะครับ นะครับผม ทีมงานอั้มอุบลก็กำลังล่างทำการนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ FC ก้องคาสโนวาพาจวดนะครับ FC อั้มอุบลพาจวดนะครับ เข้าไปรับชมในช่อง YouTube ก็อย่าลืมกดติดตามให้ทีมงาน
แล้ว แต่พี่น้องจะพร้อมนะครับเกิดจากเป็นอากาศนั่นครับ
ก้องคาสโนวาพาจวดนะครับหรือว่าทีมงาน อั้มอุบลพาจวดนะครับฝากไว้นำนะครับผม
ลูกครับกดมาเด้ออย่าลากันนะครับ
ความสุขสนุกสนานนะครับผม
ร่วมสบายใจของท่าน
นำบังไฟมาจุดถวายขอฟ้าขอฝนนะครับผม
นมสดครับ 70 75นมสดครับ70 75ขอดูดีครับนมสด3
ครับผมตอนนี้ทีมงานน้องสมัยก็เริ่มทำการล่างแล้วนะครับผมขนาดทอ3นะครับน้องสมัยบวกศรีสะเกษเคสนะครับนี่นะครับ ผ่านเนี่ยจะน้องค่ายเนี่ยเซตน้ำได้จะน้อยหนึ่งก็ได้
70 75
นี่นะครับกำลังเริ่มล่างแล้วครับน้องสมัยไปได้ครับเมื่อนี้ล่างแล้ว
มื้อนี้
ถือใจป่ะครับ
ถือใจอยู่ครับมื้อนี้มาแก้บ้างมื้อวานนอนบ่หลับ
นอนบ่หลับเนาะครับนอน
275จังหวัด275ลงไปไกลนะครับ ถึงจุดบนยังทำได้ดูใต้ฝ่าเท้าบางๆ
นะครับน้องสมัยนะครับกำลังเริ่มล่าง เริ่มหางล่างหูแล้วนะครับน้องสมัยนะครับ
220ผ่านลงมากับใจมาลงมาเด้อ
นะครับลำโต้นะครับก็ถือว่าสวยงามพอสมควรนะครับ ผม
ของลูกบุญ
นะครับน้องสมัยขนาดท่อ3บังที่ 2ในรอบปีป่ะครับนี่
ไม่เข้ามา
รอบปีครับผม
บังเมื่อวานนี่บังแรกเลยเนาะครับเนาะ
ครับผมวันบางแรก
สองเก้าหรอ
บังแรกครับนี่บัง2นะครับ
230ผ่านของลูกบุญ70 75ด้วยกัน ตัวตัวนะ โอนไป200กับ50ผ่านนะครับของหนุ่มอุบล70 75ด้วยกัน นะ200กับ60 2กับ60กับตัววินนุอ้ำนะจ๊ะนะครับ85
มา
95มารุ่นตีอ้ำนะจ๊ะ
ไป
85 95สบาย
ข้อ3นะครับทีมงานบารมียายศรีบอกน้องสมัยนะครับบางนี้นะครับ
90 90 กับสี่เพียงครับ300อ่ะยายสีบวกบารมี อ่ะยายสีบวกน้องสามไม้ครับขอให้โชคดีครับฟังไปเหมือน3 2 1ไป ห่วยเสียงคือบอลเลื่อนเป็นไงวะ อ่ะไปแล้วละ เอาไปที่เสียงคือไปอ่ะ
ไปอยู่หุ่น
ครับกระรุ่นบางนิ้วต่อไปร้อยอีกครับ190หอด210ครับ
สปีดตัวเขาเมฆไว้นะครับทีมงานบารมียายศรีบอกน้องสมัยนะครับ
เจ๊หมวยทำ
ผู้สนับสนุนกาศรีสะเกษเคนะครับบางนี้ครับ วนโยกแล้วโยกแล้ววนโยกแล้ว โยกเบียร์ทำงานนะครับ
ผ่านไปซ้ำนี่ได้นี่ ลากต้นออกมา มีล่างๆเด้อ แหลมบ่แหลมเอาหลังหนึ่งอีกรอบสองบัดนี้
ช่วงนี้ก็รุ่นครบความสุปังนิวนะครับรุ่นขาครับ
โผล่มาแล้วครับล่างๆใส่หัวตีวงกว้างๆเข่าหลังหนึ่งอีกรอบที่สาม นี่กะลายสั่นนะครับ เอาหนาอีกบัดนี้
เขาเมฆนะครับทีมงานน้องสมายนะครับ เบาอยู่เบาอยู่ยิง ยิง เบาอยู่โผล่มาเบาอยู่ มีเบาอยู่โผล่มานั่น
คือบางเห็นในกล่องคนนะเอามาแล้วนี่
นี่มันโผล่มานี่ละนี่
ชัดเจนแล้วครับ นี่เด้อสาดเท่าหนาๆนะครับนี่สาดเท่าเห็นแล้ว ใส่หัวไหลครับท่านครับ
หัวไหล
มาดูเด้อต่อสามครับนี่ ใส่หัวแรงนะครับหัวครับมือซี่ครับนี่
ใส่หัวไหลคือเก่า
ฝ่าเท่าประมาณ45องศานะครับประมาณ ใส่หัวไหลเด้อ บารมีปกน้องสับไม้ครับนี่
ก็หัวแหลนวะ
จะได้ไปไกลครับคือฝ่าเท่าหนาข้างล่างนี่
ก็หัวแหลนโผล่มา
ส่วนเท่าหัวดำๆหนาๆนี่ครับ คือปลายย่างขึ้นไปครับนั่น
เห็น
นะ ชัดเจนนะครับเพื่อความสบายใจครับ
ก็หัวแหลนมาแรกๆก็คือเบาอยู่
นี่มาเป่ามาแลนมาข้างล่าง บาดนี้แลนแนวเลยบาดนี้ขอต้นยางครับ
โอ้
กับเวลาที่คุยกันไม่ผ่านครับไม่ผ่านรอเวลาจริงครับออกมาใส่ต้นยางใส่หัวแลนนะครับ น้องสะไม้
ตึม
215 215ครับ
215 วินาทีนะครับน้องสมัยนะครับหัวแลนนะครับผม
ครับบางนิ้วครับ
ผ่านนะครับผมผ่าน
90